ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องใหญ่ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ มีมาหลายวันแล้วนะสำหรับข่าว FTX นะครับ ที่ตอนนี้ศาลเนี่ย approve หรือว่าอนุมัตินะครับ ให้เริ่มทำการเทขายเหรียญเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้คืนให้กับลูกหนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทางรอยเตอร์นะฮะได้รายงานนะว่าทางศาลเนี่ยเขา approve นะครับราวๆหนึ่งร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งสัปดาห์หรือว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งสัปดาห์ในการทยอยขาย เพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ให้กับลูกค้าได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการขายในครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าขายใน โอ ที ซี หรือเปล่า หรือว่าขายใน Coinbase เทให้ยับในกระดานเลยหรือเปล่า อันนี้คงจะตอบไม่ได้นะครับ ไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อตลาดนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยตลาดก็ไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่นะ หมายถึงว่ามัน price in ไปตั้งแต่ข่าวลือว่าศาลจะ approve วันที่ สิบสาม อะไรแบบนี้ไปซะแล้วนะฮะ พอ approve จริงๆ ก็เลยเขียวๆหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยหลายคนก็คงกังวลเนาะในเรื่องของ asset ที่มีโอกาสจะโดนเทยับที่สุดก็คือ Solana นะครับ เพราะถ้าเราดูนะมูลค่ารวมๆนะที่ FTX ต้องทำการเทขายเนี่ยราวๆ สามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทก็แสนล้านบาทนะเพื่อนๆนะ เยอะใช้ได้เลยนะครับแสนล้านบาทนะครับ ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Solana มีประมาณสัก สามหมื่น ล้านแล้วเพื่อนๆหรือว่าตีเป็นมูลค่าก็ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมากนะฮะ ก็ต้องรอดูว่า Solana จะ ส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อข่าวข่าวนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูนะข้อมูลนะครับในเรื่องของ Solana นะที่ต้องเทประมาณ สามหมื่น ล้านเนี่ย ไอ้ที่มันเป็น liquid อะหรือว่าที่มันพร้อมจะเทเนี่ยมีอยู่น้อยนิดมากๆเพื่อนๆ หรือว่าแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่สามารถเทได้หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าไม่น่าจะส่งผลอะไรนะ แต่ก็โอเคมันก็เยอะนะ แต่ก็ถามว่าต้องน่ากลัวขนาดนั้นเลยไหม น่ากลัว จนราคา Solana จะยับยุยี่เลยหรือเปล่า อันนี้ก็คงจะตอบยากนะครับ ต้องรอดูราคา Solana อีกทีนึง แต่เท่าที่ผมดูในขณะนี้ราคา Solana ไม่ใช่ว่าจะยับยุยี่อะไรแต่อย่างใดนะครับ กับการเขียวฟินๆมาบ้างเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องรอดูว่าพอคนกลัวมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะสวนกระแส สวนตลาดหรือเปล่านี่ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเขาเทสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ มูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยปาเข้าไป สามพัน ล้านถูกต้องไหมก็คือต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยสามสิบสี่ อาทิตย์ หรือว่าถ้าตีเป็นเดือนเนี่ยก็ประมาณสัก แปด เดือนนะอะตีประมาณ แปด เดือนนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาต้องการที่จะให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการเทเนี่ยคือไอ้ราคาเหรียญพวกนี้มันควรที่จะขึ้นถูกต้องไหมเออควรที่จะขึ้นนะครับ เพราะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในเรื่องของ asset ที่มันเป็นหลุมหรือว่ามันเป็นรูอยู่ที่ FTX เนี่ยรู้สึกจะสัก แปดพัน ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งถ้าเขา เทให้ยับ เขาจะได้ประโยชน์อะไรถูกต้องไหมครับ สมมติถ้าเรามองในมุมมองของเขาเนาะการที่เขาเทขายสัปดาห์ละหนึ่งร้อยล้านเนี่ยบางทีมันอาจจะค่อยๆเทค่อยๆเท จนราคามันมูลหรือว่ามันคาบเกี่ยวช่วง halving เดือนเมษาพอดิบพอดีบางทีไอ้ตรง ไม่กี่พันล้านตรงนี้มันอาจจะ cover เงินของลูกค้าทั้งหมดเลยเพราะว่าราคามัน moon ก็เป็นไปได้เพื่อนๆอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมคิดว่าคนที่เขาอยู่เบื้องหลังทำดีลนี้ก็คงจะไม่ใช่ไก่กานะคือมันเป็นแสนล้านนะเพื่อนๆมันคงไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากจะเทก็เทให้ยับอะไรแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะมีกลยุทธ์กลเม็ดอะไรบางอย่างนั่นแหละที่จะสามารถทำให้เขาเอาเงินกลับมาคืนลูกค้าได้แล้วก็ จะทำให้พี่อาจจะทำให้พี่แซมฟรีหรือเปล่าอันนี้ก็ก็พูดยากนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะใช้หนี้ได้หมดหรือเปล่าแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเขาพยายามทยอยใช้แล้วก็อนาคต Bitcoin halving แล้วมัน moon จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าก็ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเขามองว่าแบบนั้นนะหรือถ้าเรามองกลับกันก็คือ หลังจากนี้ที่เขาประกาศแล้วว่าเขาจะต้องเทสัปดาห์ละหนึ่งร้อยล้านเหรียญท่ามกลางคนกลัวถูกต้องไหม หลังจากนี้ราคามันจะต้องขึ้นแล้วหรือเปล่า ทำไมต้องขึ้นล่ะพี่เข้มอ้าวก็เพราะว่าเหรียญต่างๆที่เขาจะเทเนี่ยมันจะได้ moon ไง อันนี้คือคิดแบบ ไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะแต่หมายถึงว่าถ้าเขาจะได้ประโยชน์คือผมก็ตีไปว่าคือคนที่ทำดีลนี้อยู่ผมคิดว่าก็คงจะรุ่นใหญ่นะหรือว่าเพื่อนๆมองว่ายังไงฮะรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กแต่ผมว่าน่าจะรุ่นใหญ่นะที่ที่ทำดีลอันนี้นะฮะไม่รู้ว่าช่วงนี้ดูเรื่องโอซากมากไปหรือเปล่านะฮะนะเรียกได้ว่าอะไรก็มีสิ่งลับๆอยู่เสมอเลยนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับนะอันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับแต่ยังไงก็อย่าไปหมดหวังกับ Solana นะคือโอเคแหละมันจะมันอาจจะโดนเทยับก็เป็นไปได้แต่ ต้องดูกราฟด้วยสมมติถ้ากราฟมันเขียวสวนขึ้นมาหรือว่าถ้ามันแบบเตรียมจะขึ้นเนี่ยยังไงต้องเชื่อกราฟก่อนนะเพื่อนๆนะบางทียิ่งถ้าแบบคนกลัวมากๆแต่กราฟมันขึ้นเนี่ยบางทีมัน มันสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างนะอันนี้ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับรวมถึงไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่าสำหรับ Solana นะครับเพราะว่าล่าสุดทาง Visa ได้ออกมาทำ blog post เพื่อนๆหรือว่าได้โพสต์ไปในเว็บไซต์ของเขาเลยนะ Visa นะฮะอันนี้เลยนะครับ Visa เลยนะในบล็อกล่าสุดนะครับได้บอกนะฮะว่าตอนนี้กำลังเริ่มโปรเจกต์ Pilot นะครับหรือว่าโปรเจกต์นำร่อง สำหรับ การทำ transaction อันนี้ Visa กับ Solana นะถือว่ารุ่นใหญ่มากๆนะครับในการที่จะ ใช้งานตัว ยู เอส ดี ซี นะครับก็คือพูดง่ายๆรู้ว่าใช้งาน ยู เอส ดี ซี บนบล็อกเชนของ Solana นั่นเองเป็นโปรเจกต์นำร่องนะซึ่งถ้าเราดูนะเขาได้พูดถึงในเรื่องของ transaction fee อ่ะ Bitcoin ก็คือพุ่งขึ้นมาแบบนี้ Ethereum ก็คือพุ่งขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าเราดู Solana ค่อนข้างนิ่งซึ่งถ้าใครติดตามหรือว่าถ้าใครอยู่ในโลกคริปโตมาตอนยุคที่ Solana บูมก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าค่า fee มันถูกนะครับค่า fee มันถูกมากๆนั่นแหละนะสำหรับ Solana นะครับก็ เขาจะเอาขึ้นแล้วหรือเปล่า <laughs> โอ้ไม่รู้นะผมไม่จะอ่าไม่สามารถที่จะมาแนะนำในการลงทุนได้อยู่แล้วนะผมไม่ทราบอยู่แล้วนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็วีซ่าออกมา ให้แฟนๆ Solana ยิ้มซะอย่างนั้นท่ามกลาง FTX นะเพื่อลองนึกดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตานะครับก็คือวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ หรือว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ในเดือนเดือนนี้นะครับเพื่อนๆก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มองว่าเฟดไม่น่าได้จะขึ้นดอกเบี้ยนะกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คนมองแบบนี้ก็ก็มักจะออกมาเป็นแบบนี้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเขียวฟินได้หรือไม่นะครับนะสำหรับราคาคริปโตต่างๆนะครับหรือว่าหลังจากนี้จะเป็น ความเขียวขจีเรื่อยๆหรือเปล่าเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับ FTX มาใช้หนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็พูดยากก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเฉลยออกมายังไงแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่าจริงๆก็คงที่จะไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปแต่อย่างใดมากมายนักนั่นเองนะครับประกอบกับตอนนี้ราคา Bitcoin ก็ทำในเรื่องของตัว Cup and Handle แบบใหญ่ๆเต็มข้อในขณะนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลเก่าๆจากทางคุณเจอรี่กันด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับนะนี่เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับผมโอเคขอบคุณเนาะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาในช่วงเย็นๆไม่ใช่เย็นนะสิมืดแล้วนะครับจะสองทุ่มแล้วนะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทายนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจนะเผื่อถ้าหลายๆคนกลัวในเรื่องของ วิกฤต FTX กำลังเทให้ยับนะครับอาทิตย์ละ สามพัน ล้านบาทนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจแล้วก็รอดูกราฟเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นสวนก็คงจะไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ